สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อตอนนี้เรามาอยู่กับร้านอะไรเนาะนี่นี่เขาเขียนว่ายังไงเนี่ย
หนูนาอบโอ่งค่ะ
หนูนาอบโอ่งเนาะ
ค่ะ
หนูนาอบโอ่งเบอร์อะไรศูนย์เก้าสามสี่เก้าศูนย์สี่
สี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสี่ครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่สี่ห้าห้าสามแปดแปดตอนนี้อ่าแม่ค้าชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเจ๊กค่ะ
ชื่อเจกเนาะ
ค่ะ
อ่าคุณคุณแม่เนาะ
ค่ะคุณแม่
แม่ชื่ออะไรครับ
คุณแม่ลำพึงค่ะ
อ่ามาครับลูกสาวอ่านี่หนูหอยระยองระยางเนี่ยอันนี้หนูหนูนาหาเองหรือว่าเลี้ยงครับ
หนูเลี้ยงค่ะ เป็นหนูเลี้ยง
เลี้ยงอยู่กับบ้านไหนครับ
อยู่บ้านดอนขวางค่ะ
เอ่อแม่ค้าชื่ออะไรอีกที
ชื่อเจ๊กค่ะ
ชื่อเจกเนาะ
ค่ะ
เออเรามาขายทุกวันไหมแล้วอยู่ตรงไหนตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ระหว่างในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
อ่ะตรงนี้ตรงนี้เราเราขายอยู่ตรงไหน
อ๋อตรงนี้อยู่ระหว่างเซ็นต้นไม้กาบ้านบิงค่ะ
เส้นดอนหวายนี่ดอนหวายนะมองเห็นดอนหวายเนาะแยกดอนหวายมิตรภาพ
ถนนมิตรภาพ
ตรงนี
อยู่ตรงข้ามปั๊มคาเทคค่ะ
้ อ๋อปั๊มคันเทค ปั๊มคันเทคไอ้ตรงระหว่างดอนหวายตรงนี้บ้านอะไรเนาะเนี่ย
บ้านบิงค่ะ
บ้านบิงครับ
ค่ะ
มาจากดอนหวายก็มาบ้านบิงก็จะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
มาขายช่วงเวลาไหนยังไงบ้างครับ
ช่วงบางวันก็มาประมาณแปดโมงเช้าค่ะ บางวันก็หกโมงเช้า
หกโมงเช้าถึงเลิกกี่โมง
ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็น
แล้วแต่หนูมดค่ะ วันไหนมดเร็วก็กลับเร็ว
วันหนึ่งทำมาจากตัว
วันหนึ่งทำมา ห้าโลค่ะ
วันหนึ่งห้าโล
ห้าโลค่ะ ก็จะได้ประมาณยี่สิบตัว
ประมาณยี่สิบตัว
ค่ะ
อ่าเราขายอบโอ่ง
ค่ะอบโอ่งแล้วก็หมูสดก็มี
เราทำเรา หมูสดก็มีเดี๋ยวจะเรื่องเดี๋ยวแล้วนี่ก็เราเล่เราทำทุกอย่างมาคลุกอ่าใส่ซอสใส่น้ำเกลือใส่จิปาถะมาแล้ว
ค่ะ ปรุงมาเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำ
ปรุงมาแล้วมาอบกันนี่หรืออบกับบ้าน
ค่ะ อบกันนี่มาอบที่นี่
อ่าครับมาดูครับแต่นั้นแต่มาดูแล้วครับแต่นี่โอ่งครับโอ่งของแท้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง
อ๋อ
อ่านี่ ใช้เวลานานไหมกว่าจะสุกแต่ละตัว
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
โอ้กว่าจะได้กินก็นานเหมือนกันเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ค่ะ
ขายตัวจักบาทขายตัวจักบาท
แล้ว มันขายตามไส้ค่ะ มีตั้งแต่แปดสิบบาทถึงร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
แปดสิบบาทค่ะ
อันนี้แปดสิบบาท อันนี้แปดสิบเนาะ
มีแปดสิบมีร้อยแล้วก็มีร้อยยี่ร้อยสามร้อยห้า
อันนี้แปดสิบ
ค่ะ
อันนี้อะไรนะ
มีแต่แปดสิบหมดเลยค่ะ
แปดสิบอันตัวมันเท่าๆกันเนาะ
ค่ะ
อันเล็กเล็กไส้ขนาดไหน
ไส้ขนาดสามขีด
สามขีดตัวหนึ่งสามขีด
ใช่
ไม่ถึงทำแล้วสามขีดหรือตอนยังไม่ไม่เชือด
ทำแล้ว
ทำแล้วเนาะ ไอ้พวกเครื่องในทิ้งหมดเนี่ยหรือไปทำอะไรอย่างอื่นไหม
ทิ้งหมดเลยค่ะ
ทิ้งหมดเลยเนาะอ่ะครับเรามาดูครับตอนนี้ แต่นั้นแต่นี่ครับโอ่งของแท้ครับ
เปิดได้ไหม
เปิดเลยครับเปิดเลยครับหนึ่งสองสาม
มีอยู่
แวบนี่ครับโอ่งครับนี่โอ่งครับ
ไส้ใหญ่ก็มี
อันนี้อันนี้ไส้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ เจ็ดขีดอยู่ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
ลองยกให้ดูหน่อยลองยกให้ดูโอ้ตัวอย่างใหญ่เลยเนาะ
อัน
ตัวตัวตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ย
สำหรับ ค่ะสำหรับคนไหนที่ชอบ
ชอบตัวใหญ่
ใช่ ชอบเนื้อเน้นๆเยอะๆค่ะ
โอ้เหนื่อยน่ะลองลองพี่กลับกลับได้ทางดูแหม โอ้ครับ โอ้กับกับหัวกับหัวเอออย่างเงี้ยแม่ยังก็ยังก็ลูกหมู <laughs> เนาะอันนี้แสดงว่าประมาณจะขีดนะ
เจ็ดขีดค่ะ
เจ็ดขีดอันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้สามขีด
ค่ะ อันนี้สามขีด
ก็แปดสิบบาท
แปดสิบ ค่ะ
อ๋อไปรสชาติเป็นไงรสชาติ เค็มเค็ม
รสชาติ
ปลแรมปลแรม
มัน ใช่
เคยกินเนาะแล้วก็เหมือนแบบเอ่อไก่อบหมูอบอะเนาะใกล้ๆกันเนาะ
ค่ะ ใช่เหมือนเหมือนเราอบไก่อบหมู
อบไก่โอเคครับใครสนใจก็มาหาอ่าคุณเจ๊ก
ค่ะ
เจ๊กเนาะ
ค่ะ
บ้านดอนขวาง
ดอนขวาง
ดอนขวาง
ค่ะ
อยู่แถวๆไอ้ทำแคคตัสไหมไอ้ทรงวุฒิ
อยู่ ติดอู่รถสิริพรนะคะ
เข้าไปข้างในใช่ไหม
ค่ะ
ว่างๆเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมได้เย็นๆ
ค่ะ
ไปดูว่าเลี้ยงยังไงจะเผื่อเขาไปซื้อไปหาจะได้ไปขยะขายขายแบบไหนมันก็สวน
หนูเลี้ยงไม่เยอะฮะ
คนเลี้ยงหลายไหม
หนูหนูเลี้ยงหนูของหนูว่าไม่เยอะค่ะมีอยู่สิบกว่าบ่อ
สิบกว่าบ่อ
ค่ะ ทีม
อ๋อลูกทีมลูกทีมอยู่กันไหนดึง
ลูกกระบอก ใช่ อยู่
ทั่วๆไป
เพื่อนอยู่ทั่วไปค่ะอยู่โน้นมะกอกก็มีเจ้าหนึ่ง
ตอนนี้เขามา นี่ก็มาส่งให้เราใช่ไหม
ค่ะ
เออส่ง
ส่งเป็นหนูสด
ส่งเป็นหนูสดเราก็มา
ค่ะ แล้วก็มาอบมามัก
อ่า มาอบขาย
แล้วก็อยู่ปากช่อง
อ๋อเป็นเครือข่ายของเอง
ค่ะ
โอเคครับโอ้
หนูน่ะเป็นเครือข่ายของเขา
เราเป็นเครือข่ายของเขาของปากช่องเนี่ย
ค่ะพอหนูใช่เป็นเครือข่ายของเจ้า
เจ้าอยู่กันไหน
โนนมะกอก
นนมะกอก
ค่ะ
อ๋อ
น้อง รักๆเลยก็เจ้าก็โนนมะกอก
นนมะกอกแต่นี่เราก็ไปรับมา
ใช่แล้วก็เป็นหนูของเราด้วยถ้าว่า
อ่า
มันแบบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้ก็เอามาทำเป็นหนูเนื้อ
โอเคครับอ่าครับขอให้โชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับใครก็แวะอ่ามาก็แวะมาซื้อมาหานะครับสั่งจองได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปทำเป็นกับแก้มก็ได้เนาะ <laughs> ครับนี่ครับเราอยู่ตรงนี้เด้อครับนี่ อยู่จะ
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวดูรีวิวกันครับอืม ครับมาซื้อมาหากันด้วยครับ